สวัสดีครับ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างครับ วันนี้ครับผมเรามา unbox สินค้ากันอีกแล้วครับผมกับนี่เลย อยู่ต่อหน้าผมหลายๆคนอาจจะมองว่าเหมือนกับกระเป๋าเจมส์บอนด์เลยนะครับผมไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เป็นชุดลูกบล็อกหกเหลี่ยมนะครับผมทั้งหมด 25 ชิ้นนะครับผมอยู่ในกล่องนี้แค่กล่องเดียว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาฮะเราลองมาดูกันดีกว่าว่าข้างในกล่องนั้นเป็นยังไงนะครับผมมา unbox กัน นะครับผมในกล่องนี้นะครับชะแดบนี่โอเคนะครับผมอันนี้ไม่นับนะฮะ <laughs> อันนี้ไม่นับเอาฝั่งนี้กันก่อนฝั่งนี้กันก่อนไม่นะครับผมอันนี้เบื้องต้นครับเรามาวัตถุดิบกันที่เราใช้ในการทำก่อนนะครับผมทุกชิ้นที่เป็นชิ้นสีเงินแบบนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวลูกบล็อกหรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับผมผลิตจากเหล็กที่เป็น CRV นะครับผมรวมถึงตัวพลาสติกที่ใช้ทำกล่องเนี่ยเป็นพลาสติกที่เรียกได้ว่าผลิตจากวัตถุดิบ HDPE นั่นเองนะครับผมถ้าอยากรู้ว่าการใช้วัตถุดิบแบบนี้นะครับผมทั้งสองอย่างนี้เนี่ย มันทำให้ตัวชุดนี้นะครับผมแข็งแรงทนทานมากขนาดไหนนะครับผมไปดูกัน เป็นยังไงล่ะกับตัวสินค้าของเรานะครับผมเราได้ไปลอง test กันมาให้ค่าทุกคนดูนะครับผมว่าโอ้โหทั้งตัวกล่องทั้งตัววัตถุภายในนะครับผมแข็งแรงมากๆนะครับผมโดนรถทับแล้วเนี่ยเรียกได้ว่ายังไม่หักไม่บิดไม่งอกันเลยนะครับและยังไม่พอนี่ครับผมตัวนี้คือกล่องนั้นจริงๆนะครับที่เราเอาไปเอารถทับมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเพราะว่านอกเหนือจากความแข็งแรงของเขาแล้วนะครับผมสิ่งหนึ่งนะครับผมที่พิเศษกับตัวนี้อีกก็คือ ปุ๊บนี่ตัวข้อต่อของเขาครับตัวที่เป็นตัวล็อกพวกนี้ที่ใช้ล็อกอุปกรณ์นะครับผมมีความเหนียวแข็งแรงและแน่นหนาครับผมเวลาที่เรามาวางแบบนี้เนี่ยมันไม่หลุดไม่ร่วงเลยไม่ใช่แค่นั้นนะฮะเขย่าเนี่ย ยังไม่ร่วงลงมาเลยนะครับผมเพราะว่าข้อต่อของเขาเนี่ยล็อกแข็งแรงแน่นอนนะครับอ่ะเรามาไล่ดูกันดีกว่า 25 ชิ้นนั้นนะครับผมประกอบไปด้วยอะไรบ้างเริ่มต้นครับเราเริ่มต้นที่ตัวลูกบ็อกซ์กันก่อนเลยลูกบ็อกซ์ทั้งหมดตรงนี้นะครับผมจะมีขนาดที่เป็นที่ใช้ต่อประกอบครับผมขนาดครึ่งนิ้วนะครับผมแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาเรียงตามเบอร์ของเขานะครับไล่ตั้งแต่เบอร์8นะครับผมเบอร์9เบอร์10
11 12 13 14 17 18 19 20 21 22 24 27 30และ
32 mm นะครับผมมิลลิเมตรนั่นเองนะครับผมนี่เลยเรียงตามนี้ทั้งหมด17ชิ้นนะครับผมต่อมาครับตัวนี้คือนี่อันนี้นะครับผมเป็นด้ามฟรีหัวไข่นั่นเองนะครับผมด้ามฟรีหัวไข่คืออะไรปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้ในการขันนะครับผมปกติเนี่ยอันนี้เป็นปุ่มกดก่อนนะครับถ้าเราใส่เข้าไปอย่างเงี้ยให้ตายยังไงก็ไม่เข้าพอเรากดปุ่มด้านหลังนะครับฟึบใส่เข้าไป เรียบร้อยครับมันก็จะเข้าที่นะครับผมไม่หลุดแล้วก็ดึงเนี่ย ไม่หลุดออกมาด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าปกติเวลาที่เราใช้ครับผมถ้าเราขันนึกถึงเวลาที่เราขันกับยางรถยนต์ก็ได้นะครับผมถ้าเราเสียบปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราหมุนแล้วก็ต้องดึงออกมาเสียบกับหมุนดึงออกมาเสียบกับหมุนดึงมาถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นด้ามฟรีหัวไข่เนี่ยนะครับผมเราสามารถที่จะหมุน ดึบเนี่ยฮะ มันจะหมุนไปได้เรื่อยๆแบบนี้ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นด้ามฟรีหัวไข่นะครับผมที่มีเฟืองถึง72ฟันนะครับผมอยู่ด้านใน72ซี่แบบนั้นนะครับผมอยู่ด้านในรวมถึงด้านหลังมีสวิตช์นะครับเราแค่หมุนกรึบ นี่ มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมอันนี้เราดึงเข้าแล้วดังแทนละเพื่อสำหรับหมุนเข้าและหมุนออกได้นั่นเองนะครับผมกับด้ามฟรีหัวไข่ตัวนี้นะครับขนาดตัวนี้ค่อนข้างเล็กกระทัดรัดนะครับสามารถเข้าในมุมหรือองศาต่างๆที่ใช้งานที่ค่อนข้างแคบแล้วก็ปรับสวิตช์ได้ไวนะครับทำงานสะดวกมากเวลาที่เอาออกครับกดปุ่มฟึบดึงออกได้เลยต่อมาเราไปดูชิ้นส่วนอื่นๆกันอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับผมฟึบต่อมาตัวนี้ครับตัวนี้คือข้ออ่อนของเขานั่นเองนะครับข้ออ่อนตัวนี้ก็คือเอาไว้ใช้สำหรับเวลาที่เราเสียบต่อเข้าไปนะครับเราต้องการที่จะได้ องศาต่างๆเพราะว่าตัวนี้เนี่ย หมุนองศาได้360องศาเลยนะครับเนี่ย เวลาที่เราจะใช้เข้ามุมเข้าองศาต่างๆที่เราไม่ถนัดนะครับผมก็สามารถดูได้จากตรงนี้ต่อมา2ชิ้นนี้ครับคือลูกบ็อกซ์หัวเทียนนะครับผมจะมีขนาด16แล้วก็21มิลลิเมตรนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับต่อมาครับนี่อันนี้ตัวยาวสุดนะครับผมฮึบนี่บอกแล้วแข็งนิดนึงนะฮะตัวนี้เป็น เหมือนกับด้ามต่อแบบปรับองศาได้นะครับผมเป็นแฮนด์ที่ใช้จับได้ยาวขึ้นนะครับด้านขอบตรงนี้ก็จะมีเป็นรอยขีดรอยปากไว้ทำให้จับถนัดมือมีรูช่องว่างตรงนี้ใช้สำหรับเราเอาไขควงเสียบเข้าไปแล้วก็เพิ่มแรงหมุนเพิ่มแรงได้จากตรงนี้นะครับ นี่ตัวนี้จะสามารถหันหัวได้อะทำให้เห็นชัดๆด้วยการใส่ลูกบล็อกเข้าไปนะครับนี่ เห็นไหมครับมันสามารถตั้งได้นะครับผมแบบนี้หมุนได้180องศาเลยนะครับผมกับตัวนี้นะครับต่อมาอ่ะยังไม่ใส่กลับละกัน ต่อมา คือตัวนี้นะครับฮึบตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับชิ้นนู้นนะครับผมแต่ว่าขนาดก็จะมีสั้นลงแล้วก็ทั้งสองฝั่งนี้นะครับก็สามารถนำไปต่อกับลูกบล็อกหรือว่านำไปต่อกับส่วนต่อขยายอื่นได้ด้วยนะครับผมนี่ ฮึบเข้าไป นะครับผมข้อพิเศษของตัวนี้อีกนะครับปกติเราเสียบเข้าไปก็จะแน่นๆแบบนี้เนาะมันจะขยับไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าบางทีบางครั้งมันอยู่ในทิศทางที่เราเข้าลำบากเข้าไม่ถึงนะครับผมตัวนี้สามารถดึงขึ้น นิดนึงนี่มันจะยกลอยนะครับผมตัวนี้จะสามารถเอียงองศาได้นิดหน่อยนะครับผมมันสามารถทำให้เวลาที่เราหมุนครับผมมันไม่จำเป็นที่ต้องแบบว่า90องศาเป๊ะๆเนาะบางทีบางครั้ง90องศาเป๊ะๆเนี่ยมันทำให้เราทำงานลำบากนะครับแล้วก็ต่อมาครับคือชิ้นนี้ชิ้นเล็กๆมองไม่เห็นใช่ไหมอ่ะ <laughs> อันนี้ครับผมตัวนี้เป็น three way นะครับผมที่ใช้สำหรับทำให้เป็นตัว T นั่นเองนะครับถามว่าทำเป็นตัว T ทำไมนะครับผมอ่ะเรามาแนะนำอีกตัวหนึ่ง ฮึบอันนี้ก็จะเหมือนชิ้นเมื่อสักครู่นะครับชิ้นนี้เนี่ยก็จะมีขนาดที่เล็กกว่านั่นเองนะครับผมลักษณะเหมือนกันเพราะว่าตัวใหญ่อันนี้เนี่ยยาวถึง 25 เซนติเมตรแต่ตัวนี้ครึ่งเดียวครับจะ 12.5 เซนติเมตรนะครับผมก็จะมีขนาดเล็กกว่านะครับสามารถใช้ประกอบกับตัว T-way ได้เหมือนกันนะครับผมเมื่อเราประกอบเข้าไปฟึบเรียบร้อยนะครับเราเอาตัวนี้ ประกอบด้านล่าง เห็นปะแล้วเราก็เอาลูกบล็อกต่อเข้ามา เฮ้แล้วก็เราใช้เป็นคานตัว T แบบนี้ครับเพื่อที่จะทำการหมุนแบบนี้ได้ด้วยนะครับผมเพื่อลดแรงนะครับเนี่ยแล้วก็สามารถฟึบหมุนชึบหมุนเห็นปะเพื่อเพิ่มความสามารถในการใช้งานนะครับผมลดแรงในการใช้งานรวมถึงเนี่ยครับเราสามารถต่อกับลูกบล็อกตัวนี้ ประกอบเข้าไปฮึบนะครับ อันนี้เข้าไปอีก เนี่ยครับมันสนุกตรงนี้ครับมันสามารถเข้าไปในทิศทางหลายๆทิศหลายๆทางที่เราสามารถ ที่เราเข้าไม่ถึงแบบนี้ครับเนี่ยแล้วเราก็หมุน เนี่ยครับเห็นปะ มันก็สามารถหมุนได้จากหลายทิศหลายทางนะครับผมเนี่ยตัวนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะครอบคลุมในการใช้งานรวมถึงตัวลูกบล็อกเบอร์ต่างๆที่เรามีให้ครับเป็นลูกบล็อกเบอร์ที่เรียกได้ว่า ถ้าคุณลูกค้าซื้อไปใช้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเรียกได้ว่าน่าจะซ่อมได้ตั้งแต่จักรยานจนถึงรถบรรทุกเลยครับกับเซตนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะเรามาไล่ดูกันทั้งหมด 25 ชิ้นนะครับผมประกอบไปด้วยอะไรบ้างย้ำกันทีครับลูกบล็อกนะครับผมตั้งแต่เบอร์ 8 ถึงเบอร์ 32 นะครับผมรวมแล้วทั้งหมด 17 ชิ้นนะครับมีข้ออ่อน 1 ชิ้นนะครับผมแล้วก็มีลูกบล็อกหัวเทียนอีก 2 อัน ตรงนี้นะครับเป็นเบอร์ 16 และ 21 นะครับผมแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับผมที่เป็นด้ามจับปรับองศาได้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีด้ามบล็อกนะครับผมอันนี้อีก 2 ชิ้นขนาด 250 มิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็ 125 มิลลิเมตรและตัวสุดท้ายก็คือ three way ที่ใช้ทำตัว <coughs> ไม้ของเขาเนี่ยให้เป็นลักษณะตัว T ในการใช้งานได้ดีขึ้นรวมแล้วทั้งหมด 25 ชิ้นตรงนี้นั่นเองครับผมถ้าเกิดว่าใครเห็นสินค้าแบบนี้แล้วอยากลองดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าอยากรู้ราคาอยากทราบราคาสินค้านะครับผมก็สามารถเข้าไปหาซื้อสินค้าได้ที่ร้านวัสดุก่อสร้างใกล้บ้านท่านนะครับผมหรือจะเป็นห้างที่เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างก็ได้นะครับผมรวมถึงเข้ามาที่เว็บไซต์ของทาง Pumpkin Tool ของเราได้นะครับซึ่งทาง Pumpkin Tool ของเราเนี่ยก็จะมีในส่วนของคนที่คอยตอบคำถามให้นะครับผมสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมยังไงลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมกันดูครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะครับฝากไว้กับชุดลูกบล็อก 25 ชิ้นตรงนี้นะครับผมรหัสสินค้า 40264 นะครับผมตรงนี้ด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็ลองแวะมาดูสินค้ากันครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูกันว่าผมจะมีสินค้าอะไรมา unbox ให้ดูอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง